น้องพิพิมลูกสาวพ่อทิมพิธาขึ้นแท่นนางแบบตัวน้อย ขึ้นแท่นนางแบบตัวน้อย น้องพิพิมลูกสาวทิมพิธาโตแล้วสวยออร่าจับน่ารักน่าชัง เรียกว่าเป็นขวัญใจชาวโซเชียลไปแล้วสำหรับน้องพิพิม ลูกสาวสุดน่ารักของนักแสดงสาวต่ายชุติมาทีปนาถ และทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล และความน่ารักสดใสอารมณ์ดีช่างพูดช่างคุยเลยทำให้พี่ป้าน้าอาในโซเชียลเอ็นดูสาวน้อยคนนี้มากๆ ล่าสุดสาวต่ายชุติมาโพสต์คลิปสุดน่ารักเมื่อเจ้าตัวพาน้องพิพิมเข้าครัวทำอาหารด้วยกันโดยในคลิปนี้ น้องพิพิมแต่งตัวร้องเพลงเองสดๆ แถมยังช่วยคุณแม่ทำพาสต้า ซึ่งคุณแม่ก็เขียนแคปชั่นบรรยายคลิปว่าไม่ได้ใส่เพลงเพราะน้องพิพิมเขาแต่งเพลงระหว่างทำพาสต้ากับมาม่าค่ะ อีกทั้งยังเผยสูตรอาหารพร้อมทั้งแนะนำให้ใช้กระทะหินหรือสแตนเลส ท่ามกลางคอมเมนต์จากคนในวงการและเพื่อนๆและแฟนๆที่มาแสดงความคิดเห็นอาทิน่ารัก พี่พิมเก่งมากลูกมาทำให้กูกับกิมกินบ้าง เก่งอะไรขนาดนี้น้องพี่พิมทำอาหารคล่อง แถมร้องเพลงไปด้วยได้อีกภูมิใจค่ะ และบ้างก็บอกว่าแม่ครัวอารมณ์ดีจังเลย อาหารต้องอร่อยมากแน่ๆ น้องโตไปเก่งเหมือนมาม่าแน่ๆเลยค่ะ น่ารักมากเลย น้องพี่พิมกับคุณแม่ต่ายทำกับข้าวน่ารักเป็นต้น